ผมซาเล้งหน้าดำครับจะเป็นเจ้าของไร่หญ้าเองเลยครับขายพวกหญ้าพวกต้นไม้เลยครับ ปกติรถคันนี้ใช้ขนไม้ขนหญ้าครับเป็นเชฟปี2010ครับก็อันนี้ยังเป็นเครื่อง2500ไล่ข้างครับก็มีเพลาลอยเนี่ย10ล้ออันนี้จะเป็นเพลา L31 ยืดครับแล้วล้อเลนโซ่ถุงลมครับมันไม่ค่อยร้อนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเบาครับขนต้นไม้ขนหญ้าครับเคยเยอะสุดประมาณ4 ตัน 7ครับมันก็แล้วแต่หน้าครับบางทีหน้าฝนจะหนักหน่อยครับเพราะหญ้ามันดูดน้ำครับคันนี้ใช้ประมาณ2 ปี 3 ปีเนี่ยครับยังไม่มีปัญหาเลยพี่ นั้นเป็นรถแข่งครับเป็นรถคอก open ครับ All New ครับ2014ครับเมื่อก่อนก็ขนหนักเหมือนกันครับแต่ว่าเลิกแล้วครับเครื่อง3001ครับมีครับลูกก้านข้ออะไรเงี้ยครับยังเป็นสเต็ปมีดามกระบะอยู่ทรงบรรทุกอยู่เลยครับแหนบกระดาน5แผ่นครับเป็นโช้คแต่งครับพี่เป็นของแคลลิงครับก็เลื่อนหูเลื่อนตำแหน่งนิดนึงครับเพลาตาดครับน็อตใหญ่น็อตมันจะใหญ่กว่ามันใส่กระทะเลนโซ่ไม่ได้ก็อยากจะใส่อยู่เหมือนกันครับพี่เกียร์นี้เป็น OS ครับทางชั้นเพจัดการให้หมดเลยพี่กระจกก็เป็นยังเป็นกระจกไล่เบาไปแล้วเป็นอะคริลิกครับฝาหน้าก็เป็นฝาหน้าคาร์บอนครับก็มีเคอร์กี้ตัวเดียวครับก็เป็นพวงมาลัยแต่งธรรมดาพี่เอาวันเสาร์เนี่ยครับที่สนามบิเลสครับวันที่30ครับของเก่ามันก็วิ่ง12 0 11ปลายครับเอาวิ่งเขาวิ่งเท่าเดิมพอครับพี่ <laughs> ครับ ของผมไร่ย่าวิรชาติครับอยู่คลอง12ครับธัญบุรีอยากได้หญ้าสวยคิดถึงผมครับ